สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยิน หรืออาจจะกำลังประสบอยู่เงียบๆนะครับ คือภาวะ Debt Stress Syndrome หรือโรคเครียดจากหนี้สินนั่นเองที่เอ่อดูเหมือนจะเกี่ยวกับการใช้จ่าย การสร้างภาพลักษณ์ในสังคมพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ ยิ่งยุคนี้ที่เราเห็นไลฟ์สไตล์ต่างๆ ผ่านโซเชียลมีเดียเยอะๆนะคะ มันก็อาจจะกระตุ้นได้
ครับผม ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยทั้งบทความสุขภาพไลฟ์สไตล์ และก็มีงานวิจัย และก็มุมมองของคุณหมอกอบการชุนหัสวัสดิกุลด้วยครับ เป้าหมายวันนี้ก็คือ อยากจะชวนคุยให้เข้าใจจริง ๆ จังๆครับว่าไอ้ความเครียดจากหนี้เนี่ยมันส่งผลกับเรายังไงบ้าง ทั้งเรื่องร่างกาย จิตใจความสัมพันธ์ต่าง
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะมีวิธีรับมือกับมันได้ยังไงบ้างนะคะ
ๆ ครับ เริ่มตรงนี้ก่อนเลยครับ Debt Stress Syndrome เนี่ยเอ่อจริง ๆ แล้วมันคืออะไรครับ พอจะอธิบายให้เห็นภาพชัด ๆ ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ คือมันเป็นภาวะความเครียดเรื้อรังนะคะ ที่เกิดจากความกังวลเรื่องหนี้สิน เรื่องการเงินแบบต่อเนื่องเลย ซึ่งเอ่อบ่อยครั้งสาเหตุมันก็มาจากการใช้จ่ายที่อาจจะเกินกำลังตัวเองไปหน่อย เพื่อรักษาภาพลักษณ์ทางสังคมให้ดูดี หรือให้ทัดเทียมคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ เข้าใจครับ คือเครียดเรื่องหนี้ที่บางทีก็เกิดจากเราอยากดูดีในสายตาคนอื่นนี่เอง แล้วผลกระทบแรก ๆ ที่พอจะสังเกตได้เลย มีอะไรบ้างครับ
ที่เห็นชัดๆเลยนะคะ จะเป็นผลทางกายก่อนเลยค่ะ อาการแรก ๆ ที่พบบ่อยก็คือสมาธิสั้นลง นอนไม่หลับ มีข้อมูลที่น่าสนใจมากนะคะ เขาบอกว่าคนประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยนอนไม่หลับเพราะกังวลเรื่องหนี้สินโดยตรงเลยค่ะ
โห ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่นอนไม่หลับ เพราะกังวลว่าเงินออมจะไม่พอใช้ คือมันวนเวียนอยู่ในหัวเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยแหละค่ะ นอกจากนี้ก็มีเรื่องพฤติกรรมการกินที่เปลี่ยนไป บางคนก็กินเยอะขึ้นเพื่อคลายเครียด บางคนก็เครียดจนกินไม่ลงเลยก็มีค่ะ
อืมอืม เกินครึ่งเลยนะครับที่บอกว่านอนไม่หลับเพราะเรื่องเงินเนี่ย แสดงว่ามันเป็นปัญหาที่กระทบคนเยอะจริง
ใช่ค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ ถ้าปล่อยให้ร่างกายเครียดนานๆ แบบเนี้ยมันมีผลเสียระยะยาวตามมาอีก อย่างเช่น ความดันโลหิตสูงขึ้น คอเลสเตอรอลสูง เสี่ยงต่อโรคเบาหวาน โรคอ้วน หรือแม้กระทั่งภูมิคุ้มกันในร่างกายอ่อนแอลงทำให้ป่วยง่ายขึ้นไปอีกค่ะ
ๆ ฟังดูน่ากังวลเหมือนกันนะครับ นอกจากเรื่องร่างกายแล้ว ผมเห็นในข้อมูลมีพูดถึงผลกระทบทางจิตใจด้วย อันนี้น่าจะหนักไม่แพ้กันเลยใช่ไหมครับ
หนักมากค่ะ มีงานวิจัยจากฟินแลนด์เมื่อปี สองพันสิบสี่ นะคะ เขาชี้เลยว่าคนที่มีหนี้สินเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคซึมเศร้าได้มากกว่าคนที่ไม่มีหนี้ แล้วก็ เอ่อที่น่าตกใจกว่านั้นคืองานวิจัยจากมหาวิทยาลัยนอตติงแฮมปี สองพันสิบสอง ค่ะ พบว่าคนที่มีปัญหาการเงิน มีความเสี่ยงที่จะเจอปัญหาสุขภาพจิต ไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้า ความคิดอยากฆ่าตัวตาย หรือโรควิตกกังวล สูงกว่าคนทั่วไปถึง สอง เท่าเลยนะคะ
โหสองเท่าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันเชื่อมโยงกันค่อนข้างชัดเจนมาก
อ้างล่ะครับ โดนด้วยไหม
โดนเต็ม ๆ เลยค่ะ มีผลสำรวจของ Forbes Advisor นะคะ เขาบอกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่ตอบแบบสำรวจ ยอมรับเลยว่าความเครียดเรื่องการเงินเนี่ยนำไปสู่ความขัดแย้งในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นกับคู่รักหรือคนในครอบครัว
หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ค่ะ แล้วพอเราเครียดมากๆ ใช่ไหมคะ สมาธิก็ไม่มี เหนื่อยล้า มันก็ส่งผลกระทบไปถึงเรื่องงาน ประสิทธิภาพการทำงานก็ลดลง บางทีอาจจะถึงขั้นมีปัญหาเรื่องวินัยในการทำงาน หรืออาจจะตกงานไปเลยก็ได้ ซึ่งมันก็จะวนกลับมากระทบเรื่องเงินและความสัมพันธ์ในครอบครัวอีก เป็นเหมือนโดมิโนเลยค่ะ
ครับ ฟังดูเป็นปัญหาที่ซับซ้อนแล้วก็กระทบไปหมดเลยจริงๆ แต่ในข้อมูลที่เราดูกันมาก็พอจะมีแนวทางแก้ไขหรือทางออกอยู่บ้างใช่ไหมครับ
มีค่ะ แม้ว่าจะฟังดูน่ากังวลไปหมดนะคะ แต่มันก็มีวิธีจัดการค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ อันนี้สำคัญมาก คือต้องเผชิญหน้ากับปัญหาค่ะ ต้องยอมรับสถานการณ์การเงินที่เราเป็นอยู่จริง ๆ อย่าหลบ อย่าหนีปัญหา ลองรวบรวมข้อมูลหนี้สินทั้งหมดที่เรามีออกมาดูให้เห็นภาพรวมชัด
อืมอืมคือต้องกล้ายอมรับความจริงก่อน
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ลองเปิดใจคุยกับคนใกล้ชิดที่เราไว้ใจได้ การยอมรับความจริงนี่แหละค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลย
โอเคครับ พอเรากล้าเผชิญหน้าแล้ว ขั้นต่อไปต้องทำยังไงต่อครับ
ท่านที่ สอง ก็คือ วางแผนชำระหนี้อย่างเป็นระบบค่ะ ต้องมาจัดลำดับความสำคัญของหนี้แต่ละก้อน เช่นเอ่ออาจจะวางแผนจ่ายขั้นต่ำของหนี้ที่ดอกเบี้ยน้อยๆ ไปก่อน แล้วเอาเงินที่เหลือไปโปะหนี้ก้อนที่ดอกเบี้ยสูงๆ ให้มันหมดเร็วขึ้น
ครับผม
หรือถ้าแบบไม่รู้จะเริ่มตรงไหนจริง ๆ แหล่งข้อมูลที่เราดูมาก็แนะนำว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเขามีโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนด้วยนะคะ อันนี้ก็น่าจะเข้าไปขอคำปรึกษาได้ค่ะ
อ๋อ น่าสนใจครับ มีหน่วยงานให้คำปรึกษาด้วย นอกจากการจัดการเรื่องตัวเลขหนี้สินแล้ว เรื่องพฤติกรรมการใช้เงินของเราเองก็น่าจะสำคัญมากๆเลยใช่ไหมครับ
สำคัญมากที่สุดเลยค่ะ นั่นคือขั้นที่ สาม คือตระหนักรู้พฤติกรรมตัวเองแล้วก็เปลี่ยนแปลงค่ะ ต้องกลับมาดูว่าเราใช้จ่ายอะไรไปบ้าง สร้างวินัยการใช้จ่ายขึ้นมาใหม่ พยายามลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นจริง ๆ ลง โดยเฉพาะพวกรายจ่ายฟุ่มเฟือย หรือรายจ่ายเพื่อภาพลักษณ์ทางสังคม
ครับ
ในข้อมูลบางแหล่งมีการเชื่อมโยงกับแนวคิดทางพุทธศาสนาเรื่องราคะจริตด้วยนะคะ คือความอยากได้ อยากมี อยากเป็น เพื่อเสริมตัวตนภายนอก ซึ่งทางแก้ก็คือลองหันมาสร้างคุณค่าจากภายในตัวเอง ที่มันไม่ได้ผูกติดอยู่กับวัตถุ หรือสายตาของคนอื่นดูค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือปรับทั้งภายนอกเรื่องแผนการเงิน แล้วก็ปรับที่ความคิดภายในใจเราด้วย สุดท้ายแล้วมีอะไรอีกไหมครับที่พอจะช่วยได้
มีค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การดูแลตัวเองค่ะ อย่าปล่อยให้ความเครียดเรื่องหนี้สินมันกัดกินสุขภาพกายสุขภาพใจเราจนแย่ไปหมดนะคะ ต้องหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ลองฝึกสติหรือ mindfulness ดูบ้าง คือการอยู่กับปัจจุบัน รับรู้ความคิด รับรู้อารมณ์ตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปตัดสินมัน
อืม การฝึกสติ
ใช่ค่ะ หรือหากิจกรรมง่ายๆ ที่ช่วยผ่อนคลายได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเยอะ เช่นนั่งสมาธิ แช่น้ำอุ่นๆ สบายๆ หรือแค่ออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะก็ได้ค่ะ การดูแลตัวเองเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ล่ะค่ะที่จะช่วยประคองใจเรา ลดความเครียดลงได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ครับ เป็นแนวทางที่ดูครบถ้วนดีนะครับ ทั้งเรื่องการจัดการปัญหาตรงหน้า การปรับพฤติกรรม แล้วก็การหันกลับมาดูแลตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ สรุปง่ายๆก็คือความเครียดจากหนี้สินเนี่ยมันเป็นปัญหาจริงๆ ที่ส่งผลเสียได้รอบด้านเลย แต่ว่ามันไม่ใช่ทางตันนะคะ เราสามารถจัดการมันได้ด้วยการเริ่มจากการเผชิญหน้ากับความจริง วางแผนอย่างมีสติ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่าย แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือต้องไม่ลืมดูแลสุขภาพกายและใจของเราควบคู่กันไปด้วยเสมอค่ะ
ชัดเจนมากเลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้ ก่อนจะจากกันไป ผมขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูเล่นๆนะครับว่า นอกจากเรื่องการจัดการหนี้สินให้มันคลี่คลายลงไปแล้วเนี่ย เราจะมีวิธีสร้างความสุข หรือสร้างความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองจริง ๆ อย่างยั่งยืนได้ยังไงบ้าง โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาสถานะทางการเงิน หรือภาพลักษณ์ทางสังคมที่เราอาจจะเคยพยายามสร้างมันขึ้นมา ลองนำไปทบทวนกันดูนะครับ